ต้อง แยกน้ำส่วนหนึ่งระบายลงสู่ทางทิศใต้ผ่านทางด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานครนอกคันกั้นน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริลงสู่ทางด้านทิศใต้แล้วสูบออก กระบวนการต้องทำอย่างนี้ครับแล้วก็ทำทันทีในบัดนี้ซึ่งเพื่อรักษาสถานการณ์ แนวลักษณะการตรวจสอบที่ชัดเจนที่ดีที่สุดก็คือว่า ถ้าน้ำไม่ล้นถนนพหลโยธินแล้วก็แสดงว่าเราสามารถรักษาระดับน้ำคลองหกวาเหนือคันกั้นน้ำได้อย่างได้ผลเพราะฉะนั้นต้องเร่งปฏิบัติการด่วนเพื่อเอาน้ำลงไปสู่ทางนั้นให้ได้ ลงไปยังไงครับ พอคลองหกวาพ้นเขต คันกั้นน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถึงเขตคลองสามวาแล้วจะมีคันกั้นน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริทางแนวตะวันออกอยู่ตอนนั้นแหละครับ มีคลองต่างๆมากมายแยกออกจากคลองหกวา คลองอันนั้นก็เร่งระบายน้ำเปิดน้ำจากคลองหกวา ลงไปตามคลองต่างๆลงสู่คลองแสนแสบ คลองแสนแสบก็จะดักน้ำ นะครับแล้วก็ระบายลงในแนวตรงแนวดิ่งด้วย แล้วก็โยกน้ำไปทางด้านคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตซึ่งอยู่ในด้านตะวันออกขยับอีกนิดนึงเป็นคลองสายใหญ่ที่จะนำน้ำไป แล้วก็มีคลองต่างๆอีกมากมายนะครับซึ่งเดินอยู่ในแนวดิ่งแนวทางด้านไปทางด้านทิศใต้ออกสู่ถนนสุขุมวิทก็สูบออก กระบวนการอันนี้นะครับก็ได้มาย้ำเรียนย้ำท่านนายกรัฐมนตรีว่าจะต้องทำให้ชัดเจนทำให้ได้เพื่อควบคุมปริมาณน้ำที่จะปะทะกับคันกั้นน้ำถนนสายไหม ให้มีความชัดเจน อย่างน้อยก็ต้องคงที่ไม่เพิ่ม ลดระดับมาต้องให้ลดระดับลงมาด้วยเพื่อความปลอดภัย รักษาสถานการณ์อันนี้ได้นะครับ ความปลอดภัยของกรุงเทพมหานครก็เชื่อมั่นได้ว่าเต็มเหนียวเต็มที่ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นผมจึงได้มาได้รับ ได้รับเกียรติเชิญมาให้มาให้คำแนะนำอะไรต่างๆ ก็กระบวนการปฏิบัติการเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีรับรู้รับทราบแล้วก็จะสั่งการปฏิบัติ และในส่วนหนึ่ง ผมก็ได้เข้าพบกับท่านผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานครเมื่อไม่นานเนี่ยสองสามวัน ก็ได้อธิบายหลักการนี้ว่าจะต้องผันน้ำ คลองหกวา ไปทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ให้โรยลงไปทางด้านทิศใต้อย่างที่ผมอธิบายตอนต้น กรุงเทพมหานครเข้าใจและกำลังปฏิบัติอยู่ส่วนหนึ่งในเขตของกรุงเทพมหานครของเขาเพราะฉะนั้นอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างตรงกันทำยังไงจึงเอาน้ำที่มาปะทะ แนวคันกั้นน้ำด้านทิศเหนือ ระบายลงไปทางด้านทิศใต้นอกเขตคันกั้นน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริทางด้านทิศตะวันออกให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คลองต่างๆที่จะชูน้ำลงไปในแนวทิศใต้เนี่ยมีเยอะแยะมากมาย นะครับอันนี้ไม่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 เป็นที่น่าวิตกว่าน้ำจะท่วมมากมาย ปรากฏการณ์น้ำท่วมมีนบุรีหนองจอกลาดกระบังเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบกับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดแล้วพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดด้านนั้นน้ำเจิ่งมากเลย เพราะว่าระบบการสูบน้ำยังไม่ชัดเจนเหมือนปีนี้ เมื่อปีนี้มีระบบการสูบน้ำออกที่ บริเวณใกล้ๆสถานีสนามบินสุวรรณภูมินะครับมีสถานีสูบน้ำอะไรมากมาย ดั้งเดิมทำไว้แล้วทำเสริมเพิ่มใหม่สูบน้ำออกได้เยอะเพราะนั้นเราก็ต้องชูน้ำออกไปทางนั้นให้เขาสูบออก เวลานี้สถานีสูบน้ำไม่ได้ทำงานเต็มที่แล้วเพราะไม่เอาน้ำไปเพราะถ้าจะเอาน้ำไป เพื่อจะลด การผลักดันคันกั้นน้ำอันเนื่องจากพระราชดำริด้านทิศเหนือให้เบาบางลง ลดลดระดับน้ำลดปริมาณน้ำที่จะไหลท่วมถนนพหลโยธินอนุสรณ์สถานอะไรนี่ให้ได้ นะครับอันนี้เหตุการณ์ก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็ได้ปรึกษาหารือกรมชลประทานครับ ก็เห็นเขาเห็นด้วย ที่จะรักษาช่องแตก คลองระพีพัฒน์ ให้คงที่อยู่อย่างนี้อย่าให้ขยายใหญ่โต ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ให้ไปชะลอปิด นะครับเพื่อสกัดน้ำทางด้านบนด้วย อันนี้คือกระบวนการที่จะทำตามลำดับขั้นตอนครับ ขั้นที่หนึ่ง ระบายน้ำจากคลองหกวา ผ่านคลองต่างๆที่มีทางด้านโน้นเนี่ยทุกคลองระบายตรงด้านลงทางด้านทิศใต้ให้ได้อย่างชัดเจน ให้ได้อย่างชัดเจนครับลงสู่คลองแสนแสบคลองแสนแสบก็นำน้ำลงไปสู่คลองประเวศบุรีรมย์คลองประเวศบุรีรมย์ก็นำน้ำด้วยคลองไปสู่คลองสำโรงแล้วก็มีระบบการสูบออกที่คลองชายทะเล ทั้งหมดนี้นะครับ สามารถทำได้ ไม่มีข้อขัดข้องทางด้านเทคนิค ก็อยากมาเรียนเพื่อทำความเข้าใจกับท่านผู้บริหารจัดการน้ำของศูนย์โดยมีท่านนายกรัฐมนตรี เป็นผู้รับผิดชอบต้องมีการสั่งการกันอยู่พอสมควรนะครับก็ขอกราบเรียนเพื่อความชัดเจน นะครับถ้าสามารถทำได้อย่างนี้แล้วได้ชัดเจนแล้วไอ้เรื่องราวของกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็จะเบาบางลง นะคลายวิกฤต ส่วนการนำน้ำเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นในเนี่ย ขอเรียนเลยนะครับว่า ผมก็ได้พูดกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านก็ยอมรับว่านำเข้าไป ระบายเข้าไป เข้าไปภายใต้การกำกับควบคุม นะครับ ให้เหมาะสมไม่ใช่ระบายไปไร้ขอบเขตไม่ใช่ น้ำจะต้องไม่ท่วมคลองลาดพร้าวน้ำจะไม่ต้องไปท่วมคลองแสนแสบอะไรทำนองเนี้ย คลองอะไรก็แล้วแต่ ระบายลงไปตามศักยภาพของคลองภายในควบคุมที่ปากทางเข้าครับ บานประตูบังคับน้ำมี แล้วก็สูบออกสูบออกนะ สูบออกลงแม่น้ำเจ้าพระยาเวลาน้ำน้ำเจ้าพระยาลดลงสถานีสูบน้ำปากคลองบางเขนปากคลองบางซื่อปากคลองสามเสนปากคลองผดุงกรุงเกษมเยอะแยะมากมายรวมไปถึงข้างล่างลงคลองแสนแสบแล้วก็ชูลงคลองตันไปสู่คลองพระโขนงสูบออกแม้กระทั่งคลองแสนแสบก็มีอุโมงค์มีระบบการสูบออกชัดเจน เพราะนั้นเอาระบายน้ำเข้าไป ภายใต้การกำกับอย่าไปทำความเดือดร้อนให้บ้านเรือนสองฝั่งคลองที่กระจายน้ำ นะครับผมคิดว่า กทมกำลังทำ ต้องไว้วางใจให้กทมก็ปฏิบัติเขาจะผู้ดูแลครับ อันนี้ครับอยากกราบเรียนพี่น้องว่าการปฏิบัติการปกปักรักษา เมืองหลวงของ ประเทศไทยกรุงเทพเขตเศรษฐกิจเนี่ยสำคัญต้องจัดการ นี่ผมมาเนี่ยก็เพื่อที่จะจะให้ช่วย ช่วยหลายเรื่องให้คำแนะนำอะไรต่างๆแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกท่านทราบแต่ว่าต้องปฏิบัติอะไรทำนองนี้และท่านนายกรัฐมนตรีก็รับรู้รับทราบจะปฏิบัติอย่างชัดเจนตามตามแนวทางนี้ยืดหยุ่นได้นะครับนี่คือหลักการ ก็จะทำนะครับขอขอกราบเรียนท่าน พี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับพี่น้องประชาชนครับเช้านี้พระท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังคงติดตามเรื่องสถานการณ์น้ำนะครับโดยท่านอาจารย์ปราโมทก็ได้กรุณาให้คำชี้แนะและก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลก็ได้ดำเนินการตามทิศทางนี้มาโดยต่อเนื่องนะครับก็เป็นความตั้งใจของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้อาจารย์ปราโมทนั้นได้กรุณานำเรียนท่านผู้ชมและพี่น้องประชาชนได้กรุณารับทราบถึงแนวทางการดำเนินงานของรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับและเพื่อเป็นการทำความเข้าใจต่อเนื่องอีกสักเล็กน้อยนะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรอานนท์นะครับได้กรุณานำเรียนท่านผู้ชมและพี่น้องประชาชนถึงสถานการณ์น้ำที่อาจจะต่อเนื่องไปจนถึงวันนี้วันพรุ่งนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านโฆษกครับ ผม ส่วนแรกเนี่ยผมจะขอ นำข้อมูลเพื่อประกอบว่าสิ่งที่ท่านประโมทไม้กลัดได้แนวได้มอบแนวคิดนะครับนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือว่าเราได้มีการดำเนินการตามแนวคิดนี้ไปไปแล้วด้วยบางในบางหลายๆส่วนนะครับแล้วก็ข้อมูลในขณะนี้เนี่ยในส่วนแรกก็คือว่าการที่ความพยายามที่จะลดปริมาณน้ำซึ่งมีอยู่มหาศาลเลยเหนือคลองระพีพัฒน์นะครับในเขตอำเภอวังน้อยอำเภอบางปะอินอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาต่างๆโดยการผันน้ำออกไปทางตะวันออกนะครับแม่น้ำป่าสักเนี่ยได้ได้ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับระดับน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเป็นสัญญาณที่ดีนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่ามาตรการเนี่ยได้ผลตอนนี้ก็มีการขยาย การดำเนินการเพิ่มขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการทำงานกับน้ำจำนวนมากต้องใช้เวลานานนะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ลัดน้ำลงทางด้านทางด้านนี้ในด้านคลองสิบสามลงไปนะครับได้วันละประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวิเอ่อต่อวิอัตราประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ก็พยายามจะไม่เพิ่มขึ้นอย่างฮวบฮาบเพื่อจะได้ติดตามดูว่าไม่ได้เกิดผลกระทบอย่างรวดเร็วนะครับแต่พอน้ำเริ่มลดลงไปถึงระดับหนึ่งนะครับมาตรการขั้นต่อไปก็คือจะพยายามลดการเปิดบานในประตูคลองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าด้านบนนะครับที่รวมทั้งรอยแตกที่ท่าน ของคันคลองระพีพัฒน์ด้านนี้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้น้ำเนี่ยมันท่วมเข้ามาด้านนี้ถ้าเกิดเราลด การเปิดตรงด้านคลองต้นๆลงมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปริมาณน้ำตัวนี้จะน้อยลงประกอบกับการที่